โอเค
เขินอ่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ อีกครับผมน้องอะไร น้องโบครับทำไมห้าวจังครับผม เอ้ย โอเค ไปยิงฉุบเอางี้ดีกว่า ไปยิงฉุบหรือตบแข่งกันดี
ตบ ตบ
มั่นใจอันไหนมากกว่า ไม่ เขาบอกเขาไม่โหดเราใส่ก่อนเลย ตบหลังผม เอาลบหลังไม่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 ให้หลบเอาไปฉุบเอาหนึ่งสองสาม อ่า
อ่ะใครชนะนะ
พับแขนเสื้อ
อ่า น้องโบนะคะ
เอาละเอาละ มันเป็นการแสดง เอาเปิดก่อนเปิดหลังครับ เปิดก่อน
เรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรนะ ลอยมาเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้แล้ว
คือมันขึ้นบอกไม่อยู่แล้วอะรูปมันก็บอกอะ
ใช่เรื่องลอยมาหรือเปล่าครับ
รูปมันก็บอกอยู่แล้วอะ
ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ครับโอ้โห
รูปมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันมีอะไรอะ
ไปบอกแม่เลย
เออ
หาผัวใหม่ให้หนูด้วย เพราะว่าเราเลิกกัน เราเลิกกัน แม่มาเปล่าไหน โอเค มา
ไม่ไม่ต้องเปิดคนนี้บอก
นี่